วิธีสปานาฬิกานะครับ หรือขัดลบรอยนาฬิกาต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยครับต้องมีเขาเรียกว่ายางลบลบรอยนาฬิกานะครับ ส่วนอย่างที่สองที่ต้องมีก็คือ ลูกขัดขนแกะนะครับ ลูกขัดขนแกะก็จะมีทั้งหมดสี่เบอร์นะครับสามนะครับ ต้องมีนี่ครับ เครื่องขัดนะครับ เรียกว่าเครื่องเจียสายอ่อนนะครับ หรือนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้ตัวใหญ่เลยนะครับ นี่ตัวใหญ่เลยนี่แบบนี้เลยครับ เอาไว้ขัดนะครับ ขัดลบรอยนาฬิกาไดร์เป่าผมนะครับ ต้องมีนะครับ ไดร์คนที่อยากจะดูแลรักษานาฬิกาต้องมีไดร์เป่าผมนะครับ มีไว้ล้างนาฬิกานะครับ แปรงสีฟันนิ่มๆ แปรงสีฟันนิ่มๆเอาไว้ล้าง น้ำมันรอนสันต้องมีนะครับ แล้วก็ลูกยางเป่าลมนะครับ นี่ครับซื้อ วอชท์ทูคลีนเนี่ยผมจะมีแถมไปด้วยนะครับ สูตรสองนะครับ ลูกยางเป่าลมแบบนี้นะ ไม้จิ้มฟันนะครับ ต้องมีนะ ช่างนาฬิกาต้องมีไม้จิ้มฟันนะครับ cotton bud นะครับ เอาไว้ทำความสะอาดต่างๆนะครับ ก็ต้องมีผ้าครับ ผ้าเอาไว้เช็ดนาฬิกาครับ เอาไว้ซับน้ำนะครับ อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้นะ